สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พาจะพาเพื่อนๆน,นะคะเข้าสวนนะคะเพราะเราเป็นชาวสวนเราก็ต้องเข้าสวนนะคะวันนี้พี่พาจะมาตัดแต่งมันกินมะนาวของพี่พานะคะมาเป็นกําลังใจให้พี่พาด้วยนะคะจริงๆแล้วก็เริ่มติดดอกเลยนะคะเพราะว่าพี่พา <c oughs> มาแล้วก็เริ่มจะใส่น้ําให้เขา แต่มันก็ยังมีกิ่นที่มนนันหนาที่พี่พาอยากจะตัดออกนะคะเป็นกําลังใจให้พี่พาด้วยนะคะเป็นไงครับเพื่อนๆ มาชมฝีมือการตกแต่งต้นมะนาวกับพี่พานะคะขทั่วด้วยนะคะกล้องก็จะพี่พาจะพยายามขยับที่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้สู้กับมดแดงคันมากค่ะมดแดงเยอะแยะมากมายไม่ได้แต่งมานานแล้วนะคะประมาณสองสามปีเพราะว่า ช่วงโควิดไม่ได้กลับมาเมืองไทยนะคะก็ที่บ้านก็ไม่มีใครดูแลแล้วก็จะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลยไหนๆมาแล้วพี่พาก็เลยจะจัดการนะคะอันนี้คนงานเขาก็ตัดถางเอาเครือเอาอะไรออกพี่พาก็เลยจะมาแต่งให้มันเหลือน้อยๆนะคะให้เหลือกิ่งน,น้อยๆไม่เอาไว้เยอะนะคะมาดูกันค่ะว่า พี่พาจะสู้ไหวไหมกับมดแดงมดแดงเยอะมากเกาไปด้วยมันไปเลยค่ะกลัวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆกลัวมันจะเข้าหูอากาศก็ร้อนมากนะคะพี่พาอาบน้ำเป็นครั้งที่สองนะคะเที่ยงมาพี่พาก็เข้าบ้าน มาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาบน้ําแล้วก็ออกไปทําต่อนะคะถ้างั้นพี่พารู้สึกจะเหนื่อยหนะตัวมันรู้สึกลาคาญค่ะมานาวจะดกทุกปีนะคะเพื่อนๆถึงจะไม่มีคนอยู่นะคะน้องกับตันก็จะอัปเดตไปให้พี่พาดูลูกก็จะดกนะคะปุ๋ยเปยอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ใส่เท่าไหร่ ใสนะคะเวลาที่เรายากใเบอกเราเราจะได้เรจะได้ทาเราจะได้ทถก็ได้เออมีรก็จะได้ไปทก้ไมาใช่มคะีม่บอกเราทาไมไยังมมานี่นะคนอตค่ะตอนที่เราไม่อยู่นะคะไม่มีไม่มีใครดูแลก็เนี่ยค่ะร้านอะไรต่ออะไรไม่ขึ้นเต็มไปหมดเลย หมวกพี่พานะนี่หมวกพี่พาจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะเป็นแต่ลูกตาเดียวพี่พาเปิดไปไม่ถึงไม่ต้องเปิดนะ <c oughs> นนเป็นชาวสวนเต็มตัวนะคะกลัวน้ำจันว่าเราทำอาไว้แล้วเปิดมันไม่มีใครดูเลให้ชิคกี้ แล้วก็ไม่ทําให้พี่พากลัวมากเลยพี่พาก็ไม่ค่อยสนิทกับเขาไม่ไม่รู้จักเลยแหละเพิ่งรู้จักพี่พาเพิ่งจะรู้จักพี่พาทําถูกต้องไหมคะเนี่ยถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องนะบอกกันด้วยนะคะกระซิบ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 แถวมาซี้กระาจะายมากกะายมากขักขิน กินออกแต่เราต้องตัดให้มันเหลือนน้อยนะลูกมันจะได้โต ฮัลโจ้ากํ้ลกำลังทำสวนอยู่พี่สาวพี่พาทำยำหมดแดงมาให้เนี่ยพี่พาบอกแกกัดชั้นดีนะักแกะระวังนะ ม,มันฟิลมากเพื่อนๆทานไปมีน้ำหรือเปล่าพริกพริกชิน้นใหญ่ๆนะคะอื้อือ อร่อยมากค่ะมดแดงกำลังจัดพี่สาวทำยำม,มดแดงมาให้โอ้โหบรรยากาศฟิลเลยเพื่อน ต,ตัดออกเหลือบางมากเพื่อนๆเยอะมาก ดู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 ด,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 ดูมันกัดแล้วจับยัดใส่ปากเลย หนีหมดนะพอมายุ่งตรงนี้หน่อยนึงพอมันเริ่มออกมาเราก็หลบม,มันเพื่อนจ๋ามันกัดจริงๆกัดไม่ตามีมีตาใสทั้งที่รังมันก็ไม่อยู่แล้วมองเห็นไหมเนาะ しめし。 it's a pot Do you want to know? <laughs> well, i think thinking about you. And I think I have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to. All day and you're smiling, holding on to your time I guess the heart's can lie. and it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so oh, much love to give. สำหรับพิปนี้นะคะวิากรรมมันอยู่กับมดเต็มไปหมดนะคะ